สาธุเด้อ มื้อนี้ลูกหลานมาอัดคลิป กะมื้อนั้นลูกกะบ่ได้ขออนุญาตเนาะ มื้อนี้ลูกกะมาขอขมา หากสิ่งใดที่ลูกหลานได้ทำลงไปแล้วเป็นการลบหลู่หรือรู้เท่าไม่ถึงการณ์ ลูกหลานก็ขอขมาลาโทษ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระภูมิเจ้าที่ เทพเทวดา ผีไฮ่ผีนา ณ สถานที่แห่งนี้เนาะครับเนาะ ลูกหลานก็ขออโหสิกรรมเด้อ ที่มื้อนั้นลูกหลานมาถ่ายแล้วก็ติดเสียงปริศนาเนาะ ลูกหลานก็ขออภัยขอขมานะครับ ถ้าสิ่งใดล่วงเกินไปแล้ว ถ้ามันบ่ถูกบ่ต้องเนาะ ลูกหลานก็ขอน้อมรับและขอขมากรรมเนาะ ลูกหลานก็มาขอเนาะ ผ่านมาถ้าท่านมีอยู่จริงเนาะ ตรงนี้ลูกหลานก็เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง เชื่อในบาปบุญคุณโทษเนาะ หากเป็นไปได้ลูกหลานตอนนี้ ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภเด้อ ลูกหลานสิมาเลี้ยงพระเนาะ ให้ท่านเนาะ อยู่ตรงนี้เนาะ สถานที่ตรงนี้ ทั้งเสียงของผู้ใหญ่และกะเสียงของวัยรุ่นเนาะครับ สถานที่ตรงนี้เนาะครับเนาะ ผมกะสิมาเลี้ยงพระเลี้ยงหยังให้ท่าน ทำบุญกุศลให้ท่านเนาะ ณ สถานที่ตรงนี้ หากท่านอยู่ตรงนี้เนาะ ลูกขอบารมี ขอโชคขอลาภให้ลูกเบิดหนี้เบิดสินเด้อ ลูกสิมาเลี้ยงพระ ทำบุญครั้งใหญ่ให้ท่านเลย ถ้าท่านยังอยู่ตรงนี้ ถ้าท่านมีอยู่จริง มื้อนั้นลูกได้ยินเสียง หากเป็นเสียงท่านอยู่ตรงนี้เนาะ ลูกขอสัญญาว่าลูกสิเลี้ยงพระ ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ท่านที่สถิตอยู่ตรงนี้เนาะ ลูกหลานบ่ได้ลบหลู่หยังเด้อครับเด้อ ลูกหลานมานี่ก็เพื่อจะมาขออโหสิกรรมเนาะ และขอขมา หากสิ่งใดที่ทำบ่ถูกบ่ต้องเนาะครับเนาะ ลูกหลานขอให้ท่านเปิดทาง เปิดโชค เปิดลาภ ซุกใส่แน่แม่ ลูกหลานเบิดหนี้เบิดสิน ได้โชคลาภในมื้ออื่นนี่เด้อ ขอให้รับรางวัลใหญ่เด้อครับเด้อ สาธุเด้อ ลูกหลานขอโชคขอลาภจากพระภูมิเจ้าที่ ผีไฮ่ผีนา เทพเทวดา หรือท่านที่อยู่ในนี้นะครับ ขอให้ท่านให้โชคให้ลาภลูกหลานในมื้ออื่นนี่แม่ สาธุ สาธุเด้อ ครับผม เดี๋ยวผมให้เบิ่งชัดๆเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ณ จุดตรงนี้นะครับผม จุดตรงนี้คือจุดที่ได้ยินเสียงตอบรับมาเนาะ เดี๋ยวให้จุดให้ฟังนะครับ จุดตรงนี้นะครับผม ให้ชัดๆ อันนี้ข้างทางนะครับ ข้างทาง แล้วก็นะครับ เดี๋ยวให้ดูจุดตรงนี้นะครับ เนาะ ขอให้เปิดโชคเปิดลาภให้ลูกหลานเนี่ยด้วยเถิดครับผม ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภเด้อ ลูกหลานขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณที่เข้ามาแทรกในคลิปของลูกเมื่อวันนั้นเนาะ ทั้งเสียงผู้ชาย ผู้ชายแก่หรือเสียงเด็กก็ดีนะครับ ขอให้ท่านทั้งสองนะครับ ได้รับอานิสงส์ผลบุญจากลูกจากหลานอุทิศให้ ขอให้ท่านมีสุขกายสุขใจ ด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ